ไปดูวัยฮอร์โมนวัยรุ่นวัยวาวุ่นกันบ้างนะคะเขาบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยฮอร์โมนหนุ่มสาวมันกำลังพลุงพล่านบางทีเห็นหน้าคู่อริมองไปมองมามันมีเรื่องปะทะกันได้นะคะเหมือนร่างต้องการปะทะอย่างที่จะเล่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะปรากฏหนุ่มรายหนึ่งไปเจอแก๊งวัยรุ่นอุ้ยกำลังเลือดร้อนไล่ตีกันใหญ่เลยนะคะก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปถ่ายไปก็บรรยายไปด้วยแล้วตั้งคำถามว่าเอ๊ะหรือนี่คือนักรบกรุงศรีมาปกป้องในยามราตรีหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ นักรบกรุงศรีเว้ย เฮ้ย เต็มหนนเลย โอ้ย โอ้ยกลางวันสี่คิงโอ้ยกลางวันสี่คิงกลางคืนสี่เกียร์ บางอาจารย์บางอาจารย์ เออ
เดี๋ยวนะคะบางละจันกับกรุงศรีนี่คนละตำรากันนะคะ <laughs> อ่ะคลิปนี้กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มค่ะขี่มอเตอร์ไซค์บีบแตรใส่กันนะคะคือเสียงแตรเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเสียงที่แบบกระตุ้นต่อมไงนะทีนี้บางส่วนในมือเนี่ยมีถือมีดด้วยนะและอีกส่วนหนึ่งวิ่งเข้าไปในซอยไล่ทำร้ายกันค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะซึ่งคลิปนี้ผู้ใช้ ติ๊กต็อก เขาโพสต์ไว้บอกว่านักรบกรุงศรียามราตรีแต่ไม่ได้บอกนะว่าเขามีเรื่องมีราวอะไรกันและเหตุการณ์นี้จบลงยังไงนะคะก็ทราบว่าวัยรุ่นเนี่ยไล่ตีกันในซอยนะคะขณะที่ชาวเน็ตบอกแหมถ้าสมัยกรุงศรีอยุธยามีคนกลุ่มนี้เวลามีศึกสงครามเนี่ยเราต้องคว้าชัยมาได้แน่ๆนี่ว่าแบบนั้นเลยนะคะ
อืมนะฮะ อ่ะก็ว่ากันไปนะครับคุณผู้ชม
ไม่สนับสนุนความรุนแรงเนาะ
ครับผม